สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่อง SSD นะครับยี่ห้อ Samsung นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น Samsung SSD แปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ EVO นะครับ เขาว่าเป็นเป็น SSD ที่คุ้มค่าที่สุดแล้ว เท่าที่จะมีมา ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่นะครับอ่านี่ Samsung S เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ กล่องซีลอย่างดี เราก็ต้องแงะ มันซีลอยู่ข้างบนนี้นะครับอ่ะแงะออกฟ้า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 ออกจึ๊กจึ๊กโอเค เรียบร้อย เอาละครับเอามีดออก อันตรายนะครับ ข้างในนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีแทน SSD หนึ่งลูก ไม่เห็นมีอะไร หมดแล้วในกล่อง ไม่มีอะไรอ๋อแล้วก็มี มีแผ่น ซี ดี แผ่น ซี ดี มีคู่มือ Samsung Solid State Drive Installation Guide แล้วก็ Warranty Summary เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่า ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ มีแค่ Hard Disk ลูกเดียว โห บางมากเลยครับเนี่ย ดูสิ บางบางอืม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 นะครับ อันนี้ตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ คือไม่รู้ว่ามันเป็น สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ หรือว่า สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ หรือว่ายังไง คือวิธีการนับ การนับ การนับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงง น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ แบนมากด้วย ทำทำเป็นแบบเนียนมาก แบนแบน ไม่รู้จะเทียบกับอะไรนะครับ นะครับ แกะกล่อง อันนี้เป็นรุ่น แปดห้าศูนย์ EVO นะครับ โอเคครับ ไม่มีอะไรมาก มันมีแค่ฮาร์ดดิสก์ตัวเดียว แค่นี้ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ เรามาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน คือถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะย้ายย้ายครับย้าย Windows เนี่ย มันจะมีโปรแกรมอยู่ในนี้นะครับ One Stop Installation Install Navigator ก็คือเราใส่แผ่นลงไปในในในคอม มันจะย้ายให้ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ มีแค่ SSD Samsung ปกติไม่ค่อยคิดจะซื้อ Samsung นะครับ แต่ว่าเขาว่า SSD Samsung เนี่ยดีที่สุดแล้วก็โอเคครับ ยอมครับ ต้องยอม ครับก็ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ